สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอมีเมนูเด็ดมานำเสนอเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณ 6:30 หรือทุ่มหนึ่งของฮอลแลนด์นะคะ แล้วก็ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเราก็ประมาณตีหนึ่งตีสองอะไรประมาณนี้แหละค่ะเนาะ ก็มีเมนูเด็ด2เมนูมานำเสนอนะคะ คือยำถั่วฟู ยำถั่วฟูมีส่วนผสมอะไรมั่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แล้วก็จะมียำมะม่วง ส่วนยำมะม่วงใส่อะไรมั่ง ส่วนผสมอะไรมั่งเดี๋ยวเราไปบอกกันทีหลังนะคะ แล้วก็ใครไม่มียำถั่วฟู ใครไม่มีถั่วฟู อย่างเออยู่เมืองนอกเอไม่มีถั่วฟู เพื่อนๆสามารถใช้ถั่วลันเตาแทนได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะ นี่เลยค่ะ ส่วนผสมของยำถั่วฟูนะคะ มีถั่วลันเตา มีกุ้ง มีมะนาว มีพริก แบบว่าพริกเป็นลูกโดดนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะหั่นก็ได้นะคะ แล้วก็มีถั่วฟู มีสตอ ก็มี ของเอจะใส่แบบว่าถั่วงอกนิดหน่อย เพื่อนๆไม่ใส่ก็ได้นะคะ เนาะ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนไม่มียำถั่วฟูนี่เลย เราอยู่เมืองนอกมีถั่วลันเตาก็ยำถั่วลันเตานะคะ เอาไปลวก แล้วก็ลวกให้เขา พอสลบแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นก็จะได้ ขนาดไซส์นี้ออกมานะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย ถ้าเพื่อนๆจะใส่ยำถั่วฟูก็ใส่ได้นะคะ เพื่อนๆจะหาถั่วฟูมา อยู่เมืองไทยหาถั่วฟูง่ายก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราอยู่เมืองนอกเราก็มีอย่างนี้เราก็ ใช้ตามมีตามเกิดนะคะ แล้วก็ส่วนผสมมีอะไรมั่ง น้ำตาล รสดี ผงชูรส พริกผงนะคะ แล้วก็น้ำมันเผา น้ำพริกเผา ไม่ใช่น้ำมันเผา น้ำพริกเผา แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลา อันนี้เป็นส่วนผสมของ ยำถั่วฟูนะคะ เดี๋ยวเราไปยำถั่วฟูกันก่อน เดี๋ยวเรา ค่อยยำ จริงๆแล้วส่วนผสมที่เอเอามาไว้เนี่ย เพื่อนๆจะเลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนั้นก็ได้เนาะ แต่ว่าส่วนเอแล้วถ้าเกิดใส่ผงชูรสแล้วรสดีเอก็จะไม่ใส่ แต่พอดีอะ ว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบ เพื่อนๆก็ใส่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลนะคะ มาใส่น้ำพริกเผากันค่ะ นะคะ เรามายำถั่วฟูก่อนยำมะม่วงนะคะ ใส่น้ำพริกเผากันเลยค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบเผ็ด มากใส่มากนะคะ ชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะเพื่อนๆ เนี่ย หอมนะคะน้ำพริกเผาเขาเนี่ย แต่ส่วนเอแล้วอ่ะ เอชอบอะไรที่แบบ แซ่บๆจัดจ้านนะคะ แล้วก็มาใส่น้ำปลา นะคะ แล้วก็คนเขาอย่างนี้ค่ะเพื่อน แป๊บหนึ่งนะคะเอลืมอยู่อย่างหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอไปเอามานะคะ มาแล้วค่ะนะ คือ ถั่วลิสงค่ะคือเอ จริงๆแล้วอยู่เมืองนอกอ่ะจะใช้ถั่วลิสงหรือว่าจะใช้มะม่วงหิมพานต์ที่หาได้ที่หาง่ายก็ได้นะคะส่วนใหญ่เอจะใช้มะม่วงหิมพานต์หรือว่าถั่วก็ได้นะคะ ถั่วลิสงเมืองนอกก็หาง่ายแต่ส่วนนี้เขาจะเป็นขนมนิดนึงเนาะ ก็ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะเพราะตัวนี้ถั่วลิสงตัวนี้มีความหวานมาอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาตำกับครกเล็กของเราส่วนน้ำตาลเอยังขออนุญาตยังไม่ใส่นะคะยังใส่แค่ น้ำปลา กับ ผงชูรสใส่ผงชูรสลงไป ใส่พริกลงไปนะคะ แล้วก็คนเขาให้เข้ากัน บีบมะนาวใส่เลยค่ะเพื่อนๆนะ บีบมะนาวใส่ลงไปเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวมากใส่มากชอบเปรี้ยวน้อยใส่น้อยเนี่ยปรุงได้ตามใจเพื่อนๆเลยนะคะ เพื่อนๆชอบเปรี้ยวแบบไหนเพื่อนๆก็ ปรุงได้ตามใจเพื่อนๆเลยนะคะ ก็คน ใส่อีก แล้วก็มาชิมดูนะคะเพื่อนๆชิม ดู รสชาติได้ยัง รสชาติก็ได้แล้วค่ะ แล้วก็ ใส่มะนาวนิดหน่อยแล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง นะคะ แล้วก็จะพอดีเลย ใส่น้ำตาลลงไปแค่นี้เนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาอีก เพราะว่าผักเราเยอะ ก็แล้วแต่ ถ้าผักน้อยก็จะใส่เครื่องปรุงน้อยถ้าผักเยอะก็จะใส่เครื่องปรุงเยอะนะคะเพื่อนๆแล้วที่เหลือเดี๋ยวเอมาตำมันนี่ก่อนแป๊บนึง นะคะ ตำ ตำถั่วลิสงหรือจะเป็นถั่วธรรมดาหรือจะเป็น เขาเรียกอะไรอะ ใส่ลงไปค่ะ มะม่วงหิมพานต์ก็ได้ส่วนใหญ่จะใช้มะม่วงหิมพานต์นะแต่วันนี้มะม่วงหิมพานต์ไม่มี ก็เลยมี ถั่วนี้ก็ใช้ถั่วนี้ได้ค่ะ เนาะ ตำละเอียดมากละเอียดน้อยอ่ะก็คือ ตามใจเพื่อนๆเลยนะคะเพื่อนๆจะชอบแบบกรุบกรอบขนาดไหน กรุบกรอบมากๆโอ้ sorry กรุบกรอบมากเลยค่ะเนี่ยล่วงอันนี้ลงไปไม่เซ็นเซอร์นะคะ <laughs> ไม่ตัดต่อด้วยเพราะว่า ถ้าเอแล้วเนี่ย จะ ไม่ค่อยหลอกท่านผู้ชม <laughs> ออกอยากด่าก็ด่า คนเรามีการผิดพลาดกันได้เนาะ อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ ใส่พริกลงไปนิดนึง แล้วก็เอากุ้งเนี่ย ลงไป อย่างนี้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่เลยทีนี้ ใส่ ถั่วฟูลงไปใส่ถั่วงอกใส่ถั่ว ใส่สตอลงไป แล้วก็ ใส่ตัวลันเตา ของเรานี่ลงไปหรือว่าเพื่อนๆจะทำเป็นยำผักรวมมิตรต่างๆก็ได้นะคะ
สวัสดีครับสบายดีไหม สบายดีครับปุนปุน สบายดีไหม Heb je die gekookt?
ใน a little bit go พอเพียง
Mm. Ik ga even naar Kim, ja? Jij bent toch bezig, goed?
เนี่ยค่ะ ก็ นี่เลยค่ะเพื่อนๆยำโทฟูก็ยำแบบนี้แหละค่ะ นี่ นะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเพื่อนๆน่ะไม่ยำถั่วฟูแต่ยำผัก ผัดผักยำผัดผักยำผักรวมก็ได้นะคะก็ได้เช่นเดียวกันอย่างเอเหมือนเอใส่สตอลงไปเอก็ชอบสตอเอก็ใส่ ส่วนถั่วฟูเอเหลือแค่นี้เอก็จะใส่แค่นี้นะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีถั่วฟูที่เมืองไทยก็เอาแต่ถั่วฟูก็ได้ หรือเพื่อนๆชอบผักไหนก็ดัดแปลงไปใส่ผักตามใจชอบได้เลยค่ะนะคะ เนี่ยยำ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ชิมค่ะ รออะไรคะชิมค่ะ รสชาติเดียวกับที่ป๋าทำให้กินวันนั้นเลย รสชาติได้มากๆเลยค่ะเพื่อนๆนะ ได้แล้วค่ะ แค่นี้เอง รสชาติได้อ่ะ มันเป็นอะไรที่ใช่อ่ะ <laughs> นะคะเพื่อนๆ มันเป็นอะไรที่ใช่อ่ะนะ <laughs> มาเลยค่ะ ไม่กินฝีมือเอแล้วจะกินฝีมือใครเนี่ย กินแค่นี้แหละไม่ต้องไปกินข้าวหรอก กินแค่นี้ไหนจะยำมะม่วงอีกอ่ะหุ้ย มะม่วงขอยำถ้วยเดิมนะคะเพื่อนๆ นี่ เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ว่าเขาน่าอร่อยและน่าทานขนาดไหน เพื่อนๆมีผักก็ เอาผักมา โรยข้างหน้าได้เลยนะคะ ส่วนเอคิดว่าผักแค่นี้เอพอแล้ว เอไม่เอาผักอะไรแล้ว เนี่ยค่ะ ยำถั่วฟู ถั่วลันเตา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ มันจะดูไม่เรียบร้อยเดี๋ยวปัดอันนี้นิดนึง เอาให้สวยงามเนาะ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่ เอไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นกันปะ นี่เห็นตรงนี้เห็น นี่น่าอร่อยนะคะ ยำถั่วฟูยำถั่วลันเตา หรือจะยำผักรวมมิตรก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ ส่วนยำนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราอุ้ยอร่อยจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆนะ มันใช่อ่ะ มันใช่เลยค่ะเพื่อนๆ มาดูยำมะม่วงกันต่อ ยำมะม่วงมีอะไรมั่ง มีมะม่วง มีน้ำปู มีไตปลานิดหน่อย ส่วนผสมเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มีปลา เล็กๆเนี่ยค่ะนะคะ เอขอใช้ถ้วยดื่มได้ปะแต่มันน่าเกลียดแต่มันก็แบบว่า ใช้ได้อะนะไม่ว่าเอนะ เอขอใช้ถ้วยเดิมนะคะเพื่อนๆนะ ใส่มะม่วงลงไปค่ะ มันอาจจะติดอันนี้ลงไปหน่อยนะมันไม่เป็นไร ใส่มะม่วงลงไป ปูมา เนี่ยค่ะ ใส่น้ำปูเลย มะม่วงนี่เปรี้ยวมากเลยนะคะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ ใส่น้ำตาล ใส่พริกผงตามใจฉัน ฮะลุงหันไม่อยู่ ใส่ไตปลาคั่วกลิ้ง ใส่นิดหน่อยนะคะ ใครมีก็ใส่หรือใครจะใส่น้ำปูอย่างเดียวไม่ใส่ไตปลาคั่วกลิ้งก็ได้นะคะ เราใส่ชูรสหรือยังเมื่อกี้ ใส่น้ำปลาค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปใส่ ชูรสอย่างเมื่อกี้ ถ้าเดี๋ยวเราชิมก่อนเดี๋ยวถ้ามันไม่ได้กลิ่นชูรสเดี๋ยวเรามาใส่กันนะ ลืมขออภัย นะคะเพื่อนๆแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะใส่ปลาชิงชังทีหลังนะคะปลาจะใส่ทีหลังนะคะเพื่อนๆตอนนี้ขอคลุกก่อน ขอคลุกน้ำปูให้เข้ากันก่อนเนอะ จริงๆแล้วเขาต้องตีน้ำปูแบบตีน้ำยำเมื่อกี้ แต่ว่าคือเหมือนมาตรฐานคนเราอะทำยังไงก็ได้ที่ให้มันแบบว่าสะดวกรวดเร็วไวๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมนิดนึง ก่อนจะใส่ปลานะคะ ยำมะม่วง ใส่น้ำปู แซ่บอีหลีเด้อ ใส่น้ำปลาหน่อย เราก็จะเอาปลาไปใส่ละ เดี๋ยวเอาปลาชิงชังเนี่ยนะคะ ใส่ ไม่ใช่ปลาชิงชังนะเขาเรียกปลาเล็กอะ พอดีคุณแม่ ที่ภูเก็ต เพิ่นซื้อให้ เราก็หิ้วมา เนี่ยค่ะ เพื่อนชอบใส่ปลาเยอะก็ใส่เยอะไป ส่วนเอใส่แค่นี้พอค่ะเพราะว่าเอมี ยำ อร่อยค่ะปลาเนี่ยอร่อย เนี่ยค่ะเพื่อน ได้ปลาชิงชังมาใส่แล้วโห ใส่นี่ลงไปแล้วค่ะ จริงแล้วเหมือนยากแต่ไม่ยากไม่ต้องมีเครื่องอะไรยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะใส่หอมแดง หรืออะไรก็ตามใจเพื่อนๆนะแต่เอยำแค่นี้แหละค่ะเอใส่แค่นี้เพื่อนๆจะไม่ใส่ต้นหอมก็ได้ ส่วนเอขอบอกว่าเอแค่นี้จริงๆนะคะ เอจะไม่ใส่อะไร แซ่บขนาดเลย มาค่ะเพื่อนๆ เทลงไปเลยค่ะ กินหมดไหมเนี่ยหาเพื่อนกินนะ ยำมะม่วง ใส่ปลา ชิงชังใส่น้ำปู อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ โห พิง เพื่อนๆคะ มาทานกับเอนะ ยำมะม่วง ใส่น้ำปู ใส่น้ำปู ปลาชิงชัง เรารีวิวของหน่อย บ้านจะเลอะนิดนึงนะคะ เราจะบอกไม่เห็นหน้าพี่เอเลย เนี่ยรีวิวอันแรกนะ ยำ ถั่วฟูแล้วก็ยำถั่ว ลันเต่า ถั่วแขกอู้ <laughs> ถั่วแขกก็ได้ถั่วฟูก็ได้นะคะแต่เอใส่ผสมกันไป นะคะเพื่อนๆเนี่ย นะ แล้วก็ มันใช่อ่ะ เนี่ยใช่มากเลย อันนี้ก็ใช่นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ใช่อันนี้ใช่มากๆด้วย นะ ยำมะม่วง เอาแคบหมูมะมีแคบหมูด้วยนะเอามะ ใส่แคบหมูไหมหมูจะพอแล้ว นายบอกจะลดความอ้วนไงแค่นี้ก็พอแล้วนะ เดี๋ยวไปทานกันนะคะไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา by Pink นะคะเพื่อนๆไปแล้วค่ะไปทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปตอนทานนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย อยากให้เพื่อนๆได้ชิมคลิปนี้ไอ้นี่ยัง อร่อยมากๆเลย น้ำแต้ลำว่านะ